สวัสดีครับ พบกับ อี พี ที่ สามสิบสาม ชื่อเรื่องคริปโตจะเหลือ ศูนย์ บาท หากเกิดสงครามโลกครั้งที่ สาม เงินคือสิ่งสมมุตินะครับ โลกสมมุติให้เงินมีค่า เช่นแบงค์พัน ต้นทุนในการผลิต แบงค์พันเนี่ยออกมาหนึ่งใบมันอาจจะมีมูลค่าอยู่แค่ สิบ บาทเท่านั้นเอง ต้นทุน สิบ บาท คือสิ่งที่แอดมินสมมุติขึ้นนะครับ ไม่ใช่ต้นทุนจริงๆ เพียงแต่พูดให้เห็นภาพ โลกนี้ถูกควบคุมด้วยเงิน เงินอยู่ในรูปของธนบัตรและอยู่ในรูปของเหรียญ ผมอยากจะให้ทุกคนจินตนาการดูว่าถ้าเงินเดือนไม่ออกสักหกเดือนเนี่ย กรมตำรวจยังจะทำงานกันอยู่หรือเปล่า ทหารยังจะเป็นทหารกันอยู่อีกหรือไม่ คุณหมอพยาบาลยังจะมีต้นทุนมาทำงานกันอยู่อีกหรือ ระบบราชการก็จะล้มแบบไม่เป็นท่านะครับ เมื่อระบบราชการล้มลงเนี่ย ประเทศยังจะคงอยู่อยู่ได้อีกหรือเปล่า แล้วคำถามคือว่าใครเนี่ยเป็นคนพิมพ์เงิน ประเทศไทยก็มีแบงก์ชาตินะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นทั้งโลกเนี่ย ธนาคารกลางสหรัฐจะทำหน้าที่ในการพิมพ์ธนบัตรก็คือดอลลาร์ โลกทั้งโลกเนี่ยใช้เงินดอลลาร์ของอเมริกาเป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้า ผ่านระบบการโอนเงินที่เรียกว่า สวิฟต์ นะครับ สงครามโลกเนี่ยที่เกิดขึ้น คำถามคือว่าใครจะรบกับใครนะครับ คำตอบก็คือว่าข้อหนึ่งอเมริกาจะรบกับรัสเซีย ข้อสองอเมริกาจะรบกับจีนนะครับ เพียงแต่ว่าจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกัน ไม่ว่าอเมริกาจะรบกับใครประเทศที่เหลือก็จะเข้าร่วมสงครามโดยทันที คำถามถัดมาชนวนเหตุให้มหาอำนาจรบกันมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยอเมริการบกับรัสเซียเพราะมีชนวนเหตุมาจากยูเครนครับผม สอง อเมริการบกับจีนมีชนวนเหตุมาจากไต้หวัน เบื้องลึกของการรบเนี่ยมาจากการแข่งแย่งผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน คำถามก็คือว่าแข่งกันขายอะไร ข้อหนึ่งเลยนะครับ อเมริกากับรัสเซียแย่งกันขายอาวุธสงคราม แล้วก็แย่งกันขายน้ำมันก๊าซธรรมชาติ ส่วนอเมริกากับจีนเนี่ยแข่งกันขายสินค้าในโหมดของเทคโนโลยีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ห้าจี อ่า มือถือยี่ห้อต่างๆของจีนก็จะนำทีมโดยหัวเว่ยนะ ส่วนของอเมริกาก็จะนำทีมโดย iPhone นะครับ และจีนยังมีการตั้งเงินหยวนขึ้นมา เพื่อให้เป็นเงินสกุลกลางในการค้าขายแทนเงินดอลลาร์ของอเมริกาครับผม คำถามถัดมานะครับ หากรบกันใครจะเป็นต่อเป็นรอง คำตอบคือว่าอเมริกาและพันธมิตรเป็นต่อจีนกับรัสเซียแน่นอนครับ เพราะว่าฝั่งอเมริกาจะประกอบด้วยอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส นาโต้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังมีพันธมิตรในทวีปเอเชียนะครับ อย่างเกาหลีใต้ ญี่ปุ่น หรือแม้แต่กระทั่งอินเดีย ส่วนในตะวันออกกลางก็จะมีประเทศอิสราเอลนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยยังมีการตั้งกลุ่มขึ้นมา ชื่อว่ากลุ่ม Five Eyes ประกอบด้วยอเมริกา อังกฤษ แคนาดา ออสเตรเลีย และก็นิวซีแลนด์ เป็นกลุ่มที่ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเป็นภาษากลาง เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่เรียกว่าแองโกลแซกซอนนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยอเมริกายังตั้งกลุ่มควอดประกอบด้วยสี่ประเทศก็คืออเมริกา ญี่ปุ่น อินเดีย และก็ออสเตรเลียนะครับ สี่ประเทศที่ว่าเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อกดดันจีนโดยเฉพาะ ซึ่งแต่ละประเทศที่เอ่ยมาเนี่ยเป็นคู่ปรับของจีนทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นซึ่งเป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และคู่ปรับในปัจจุบันก็คืออินเดีย คำถามถัดมาประเทศที่ยิงหัวรบนิวเคลียร์ใส่อเมริกาและนาโต้คือประเทศอะไรนะ แอดมินไม่เขินเลยที่จะบอกว่า ประเทศรัสเซียจะเป็นผู้ยิงหัวรบนิวเคลียร์ก่อนใครนะ สาเหตุที่ต้องยิงหัวรบนิวเคลียร์ เพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่ากำลังทหารเนี่ย ถ้าหากเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย รัสเซียจะสู้อเมริกาและนาโต้ไม่ได้เลยนะครับ เทียบอัตราส่วนกันแล้วเนี่ย เป็น สามสิบต่อหนึ่ง เพราะว่านาโต้เนี่ยประเทศมีประเทศสมาชิกมากมาย ยี่สิบ กว่าประเทศนะ ส่วนรัสเซียเนี่ยก็มีแค่ประเทศรัสเซียประเทศเดียว พันธมิตรก็มีแค่จีน อิหร่าน แล้วก็เกาหลีเหนือนะครับ สำหรับเรื่องที่ ห้า ประเทศที่มีหัวรบนิวเคลียร์อย่างเป็นทางการเนี่ยได้มาเซ็นสัญญาว่าด้วยเรื่อง ถ้ารบกันแล้วจะไม่งัดเอาหัวรบนิวเคลียร์ออกมาใช้ในการรบนะครับ แอดมินก็บอกเพื่อนๆตามตรงเลยว่าเราก็ไม่สมควรจะไปเชื่อล่ะ ในเมื่อรบกันแล้วเข้าตาจนขึ้นมา มีอะไร มีอาวุธอะไรอยู่ในคลัง แอดมินเชื่อว่าก็คงจะงัดกันมา เอามาใช้กันหมดแล้วครับ ส่วนคำถามที่ว่าถ้ายิงแล้วก็จะตายกันหมดอะไรอย่างเงี้ย แอดมินคิดว่ามันเป็นคำถามที่เด็กๆมากครับ ถึงเวลาเข้าตาจนนะเขาไม่นั่งคิดหรอกครับว่าใครจะตาย เขาก็คิดอยู่ว่าเขาไม่ตายก็พอครับผม สำหรับ เมื่อยิงหัวรบนิวเคลียร์กันแล้วเนี่ย สภาพของเงินคริปโตจะเป็นแบบไหน เงินคริปโตตัวจริงๆของมันเนี่ย มันเป็นแค่ไฟล์ที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ของเครื่องคอมพิวเตอร์เท่านั้นเองครับ หากฮาร์ดดิสก์พังเนี่ยเงินคริปโตก็หาย ถึงตอนนั้นเนี่ยระบบอินเทอร์เน็ตทั้งหมดก็คงจะล่มครับ ไม่มีกระดานเทรด ไม่มีธนาคาร ถึงตอนถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเงินคริปโตเนี่ยจะไปเหลืออะไร แอดมินฝากเอาไว้ให้คิดนะครับ